มุดอย่างเดียวเลยมันปลาอะไรไม่โดดเลย
ได้ตัวไหม
ไม่เจอตัว
ขาด
หลุดตัวหนึ่ง
อ๋อหลุด
แล้วก็ พาเข้าตอตัวหนึ่ง
ขาดปะ
ขาดดึงขาดดึงตอเลยติดตอดึงแม่งเลยก็นึกว่า
ผมบอกแล้วตรงเนี้ยผมไม่ตกเลยอะ เสียดายเหยื่อ
ติดตออย่างเงี้ย
แต่ก่อนเนี่ยผมก็ตกอย่างนี้แหละ
ปึ๊บ วุบเลยฮะ
เรียบร้อย
แต่วันจัดอะเราต้องเอาไอ้นี่มาผูกให้เขาเนี่ยตอเล็กๆอะพี่ต้องลงน้ำ ไอ้อะไรวะขวด ต้องมาผูกว่าไอ้ตรงนี้มีตอนะ ไม่รู้ซื้อมาผิดหรือซื้อมาถูกเนี่ย ดูดิ อ้าวซื้อมาถูกด้วย ไอ้หนูตายเลยอย่างงี้ซื้อ ทีแรกอะผมมาคิดว่าผมมาซื้อแบบจมมาซื้อมาผิดนะมาลองดูอะ ดูตายทีเนี้ยตาย ตาย
รอบกี่เมตรอะ บอกแล้วแต่เขาติดคลิป
ของคน นะอุ้มพี่กำธรได้นะ อุ้มธนาคารดีๆนี่แหละเหยื่อบานไปหมด เห็นปะเหยื่อแท้ทุกตัวเลยนะ
ผมไม่ไปตกมา
นี่ไง
ไปทะเลกับเขา เดี๋ยวแป๊บนึง เก๋าแน่เลย
ชิวานไป
ให้กูถ่ายคลิปปะเนี่ย
เข้าสายเปล่า
ไปเลยเข้าแล้วเฮีย
เหยื่ออะไรนะ LIVE TARGET บอกแล้วครับงานพวกนี้นะมีเก็บไว้อะ ช่วงนี้เห็นขายกันบาน ถ้ามันไปใช้บ่อบุฟเฟ่หรือปลาเลี้ยงอะมันไม่เท่าไหร่
ปลาเก๋ามา
แต่ถ้าเกิด มาใช้กับงานวาง ดูครับเนี่ย87ดูครับ โอ้ยปวดแขน ดู action คัน เขาให้ทดลองคันไม่ได้
ทดลองสาว ลองไง
เข้ามา โอ้ย ดูแอค ไม่ต้องสู้อ่ะ โอ้ยหมดแรง หมดแรงอ่ะหมดแรงมาเลยอ่ะดุนมาเลย ไม่เข้า เอาให้ตึงไว้ก่อน เฮียเหนื่อย กระพง
พุงต้องโดดดิ
กระพง
เอาเราดูกัน
หมดแรงแล้วเจอผมงัดสวนงัดสวนอะ
ปลาเก๋าก็ได้พี่
อืม ไม่โดดเลย ไหนดูหน้าดิเปิ้ล
กระพง
งงปะ
กระพง กระพง นี่ใส่รอบนอกนะ ผมโดนกันมากี่ตัวละ3ละใส่อย่างงี้ทั้งหมดเลย
หมดแรงปวดแขน
พังวะเนี่ยเหยื่อ
ไม่รู้ 80%ไม่น่าจะ
อ๋อมันโฉบ
โชว์เอา
ทีแรกว่าจะใช้ไททันอยู่แล้ว
เจ้าจิปเปอร์ไหม
บอลเอา gripper ให้หน่อย รอเลยครับรอเลยบอกเลยรอเลยรอเลย หลุดไหมเนี่ยเหมือนจะหลุด
เป็นกี่ตัวพี่
เบ็ดตัวเดียว
โอ้ยตัวเดียวไม่หลุดหรอก เต็มมะ
ไม่เต็มติดหัว
ไม่เต็มอันตราย
ไม่จมไม่จมไม่จม ไม่จมไม่จมไม่ใส่สี่อ่ะ อ๋อ ตายเดี๋ยว light target งี้หมดบ่อเดี๋ยวไม้แรกก็โดนเลย เอาอ๋อปลาออกข้างนอกคิดว่ามันเจอคีบ gripper ได้แล้วโอ้โหลวนเลยโดนตัวเดียวลวนเลย โอ้แขนนะครับ
จิกหัวตก
สี่มั้ง
มันตก
ประมาณสี่ครับเอาครีมไหมหน่อย
ครีมอยู่ที่น้อง เอาดูดีแล้ว
ดูไซส์ครับ ดู ปุ๊บปุ๊บ ไซส์ประมาณสักสี่ได้มั้งโอ้ยอ้วนๆเลยตัวนี้ เอ้าไอ้คันจะตามไปไหนแล้ว
สวยเอาหน้าเอากดลงไงเด้อเออเนี่ยสวย ใส่อ้วนตก
ดูกล้องครับดู รอเลยครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวก็ไปครับ ไปแล้ว
เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่ ไป